โคตรสวยครับคุณผู้ชมน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเลยครับ Vios รถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงครับคันนี้เลขไมล์ 90,000 กิโลเองนะฮะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ 6,100 บาทเองนะครับดอกเบี้ยพิเศษครับ 2.39% ผมมีให้ครับดูฮะภายในเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วครับเป็นตัวรองท็อปจอกลางทัชสกรีนมีให้เรียบร้อยครับ QC Pass ครับรถเข้าศูนย์ทุกหมื่นโลครับรถหน่วยงานนะฮะมือเดียวป้ายแดงนะครับรถเข้าศูนย์มาทุกหมื่นกิโลเมตรนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวดูแล maintenance ศูนย์บริการมาตลอดเลยเดิมๆทั้งคัน คลิปนี้ผมรีวิวให้พี่ๆดูละเอียดเหมือนเดิมครับ ต่างจังหวัดออกรถได้ ผมมีบริการฝากไฟแนนซ์ถึงที่ ต่างจังหวัดนะครับ ดูคลิปนี้คลิปเดียวรู้เรื่องครับ ผมถ่ายรีวิวแบบละเอียดชัดเจนทุกซอกทุกมุม ใครสนใจอยู่ตามไปดูคลิปนี้ต่อให้จบนะครับ ทะเบียนสวยด้วย ไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆทุกคนที่สนใจ Vios มือ 2 ทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมครับบิว Vios มือ2นะฮะ พบกันกับผมบิวพยศอีกเช่นเคยครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาดูรถ Vios อีกหนึ่งคันที่น่าสนใจฮะ สภาพแบบสวยเนียนกริบเลยคุณผู้ชมครับ เป็นรถหน่วยงานนะครับ มือเดียวจากป้ายแดงครับ ประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกนะครับ เรากำลังอยู่กับ Toyota Vios 1.5 รุ่นมิดนะครับปี 2019 ครับ ราคาไม่แรงเลขไมล์กำลังดีนะครับ แล้วก็สภาพรถเนี่ย เดี๋ยวผมพาไปให้เห็นกับตาในคลิปนี้นะครับ ถ่ายรีวิวเหมือนเดิมครับ เหมือนกับพี่ๆได้มาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์เองเลยนะครับ หัวน็อตเม็ดอาร์คโครงสร้างรถนะครับ ในเรื่องของการดูรถยนต์มือสองเนี่ย แต่ละจุดแต่ละจุด เดี๋ยวผมไล่ให้ดูในคลิปนี้เลยนะครับ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามันไม่ครบไม่ชัดนะครับ สามารถ add ไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามผมได้โดยตรงนะครับ ที่เบอร์โทรมุมขวาล่างของคลิปนี้นะครับ ยกหูโทรศัพท์ขึ้นมาครับ กดเบอร์ฮะ 085-536-6287 ผมบิวเพชรยนต์ครับ ผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการนะครับ เบอร์โทรผม add ไลน์ได้ครับ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถ รายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลย ยินดีให้บริการนะครับสำหรับคันนี้ฮะ ปี 19 นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 94,000 โลนะครับ ไมล์กลางๆนะ ไม่เยอะมาก ไม่ได้น้อยเกินไปนะครับ เรียกว่ากำลังดีเลยนะ กับราคาที่ขายเพียง 359,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,100 บาทนะครับ ฟรีดาวน์ได้ไหม หลายคนชอบถามนะ คุณบิวคันนี้มันจะฟรีดาวน์ได้ไหมครับ ฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะครับ รถยนต์ต้องแจ้งก่อน ฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะครับ สุดท้ายมันจะขึ้นอยู่กับเครดิตของเราอีกทีนึงนะครับ อาชีพเครดิตกันอีกทีนึงว่าเราอาชีพอะไรนะครับ เครดิตเป็นยังไงนะครับ อย่างเงี้ยเราก็มาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น ดอกเบี้ยพิเศษมีให้ครับ เริ่มต้นที่ 2.39% เท่านั้นเองสำหรับ rate ดอกเบี้ยนะฮะสำหรับกลุ่มลูกค้าข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ พนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชี มีประกันสังคมนะครับ ก็เอาดอกเบี้ย rate นี้ไปได้เลยนะครับ 2.39 2.79 เงี้ยนะครับ ไม่แพงมากเกินไปนะครับกำลังดีอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรถกันนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจ ก็ตามที่ผมแจ้งฮะดูคลิปผมนะครับโทรหาผมนะฮะรายละเอียดทุกอย่างเนี่ยผมจัดการให้นะครับพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆเดี๋ยวจัดให้นะครับ 359,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,100 บาทนะครับเริ่มที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับสำหรับ Vios 1.5 รุ่น Mid นะครับถือว่าเป็นตัวรองท็อปนะครับไฟหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะฮะไฟตัดหมอกคู่หน้ามีติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว Daytime Running Light ครับซ้ายขวาของมุมตัวแก้มนะฮะเดิมๆนะ LED 4 เม็ดโคมไฟหน้าครับโคมหลักก็เป็นโปรเจคเตอร์ครับมีไฟหรี่ที่ทำหน้าที่เป็น LED แบบ Light Guiding ก็มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับโคมไฟหน้าสวยไม่มีแตกลายงาอะไรนะครับรายละเอียดรถทุกคันเนี่ย ชัดเจนนะครับผมขายรถเนี่ยเกรด A นะครับรถที่ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับกับสีกอไม้หรือเปลี่ยนเครื่องพร้อมกับตรวจสภาพรถให้ฟรีอีก274 จุดนะครับมีใบ cer ตัวรถออกให้นะมีใบ cer ออกให้เลยการันตีการชนหนักนะครับธนาคารมาตรวจให้เอง inspector นะครับบุคคลที่3นะครับ มาตรวจให้เองด้วยมาตรฐานสากลนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้พร้อมกับออกในสัญญาให้ด้วยนะครับเหลี่ยมสันฝากระโปรงต่างคมชัดไม่มีบุบไม่มีบุ๋มไม่มีลักยิ้มดูให้เห็นกับตานะครับดูให้เหมือนกับว่าพี่มาดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเพราะว่าผมเข้าใจเนาะบางทีลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยนะครับบางทีลูกค้าผมมาเชียงใหม่เยอะเลยสุราษฎร์เงี้ยนะทางใต้เนี่ยพัทลุงล่าสุดนะเพียบนะครับอยู่ไกลแค่ไหนก็มาหาผมบิววีออสมือสองนะเพราะอะไรครับรถชัดเจนครับถ่ายกันเห็นชัดเจนนะครับไม่ได้เห็นแค่รูปแล้วตัดสินใจนะครับรายละเอียดทุกอย่างชัดเจนนะฮะดูให้เหมือนกับว่ามาดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์เพราะต่างจังหวัดบางทีเดินทางไกลไม่สะดวกมาดูเนาะดูผ่านคลิปตัดสินใจได้เลยนะครับล้อแม็กครับเดิมโรงงานนะเป็นแม็กอลลอยปัดเงามานะครับดิสเบรก4ล้อเรียบร้อยแล้วระบบเบรกเป็น ABS เสริมแรงเบรก BA กระจายแรงเบรก EBD ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HAC มีให้เรียบร้อยแล้ว Traction Control นะครับการลื่นการถลายการล้อหมุนฟรีมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว Vios 1.5 รุ่น Mid ปี 2019 คันนี้ครับรถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงครับประวัติศูนย์ทุกระยะยางฮะรัดมาพร้อมเป็นยาง Bridgestone ขออภัยเป็นยาง Firestone นะครับ Firestone ปี 2024 นะครับยางใหม่ๆครับนี่ นะสัปดาห์ที่ 25 นะปี 2024 นะครับยางใหม่ๆเลย ดอกยางร่องยางเนี่ยแน่นตึบนะครับไม่มีแบบรอยแตกลายงานอะไรเลยนะครับใช้ได้อีกยาวๆนะสำหรับตัวยาง Firestone นะครับเบ้าโช้คซุ้มล้อครับดูฮะมุดดูกันนิดนึงเบ้าโช้คซุ้มล้อเดิมๆครับเบ้าโช้คนะฮะไม่มีคราบเยิ้มน้ำมันไหลรั่วซึมครับเม็ดอาร์คตามขอบเนี่ยฮะชัดเจนนะครับ mark สีโรงงานเบ้าโช้คมีให้ดูชัดเจน สวยงามคุณผู้ชมครับซื้อขายกับผมดูรถกันอย่างแบบว่าเห็นกับตานะครับเนี่ยเหลี่ยมสันประตูมองไปฮะไม่มีพยงไม่มีเพเยอเหลี่ยมคมเนี่ยตรงกันยาวไปจนถึงสุดซอยเลยสุดประตูหลังเลยนะครับสวยงามแบบนี้นะครับกระจกมองข้างฮะได้มาเป็นปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวกระจกบานหน้าครับยังคงเป็นโตโยต้าเดิมแท้จากโรงงานอยู่พร้อมกับเป็นกระจก acoustic glass นะครับนิรภัยซับเสียง2ชั้นนะครับสำหรับโตโยต้า 1.5 รุ่น Mid นะครับคันนี้ ก็เรียกว่าออปชั่นฟังก์ชันเนี่ย ภายนอกนะครับก็ได้มา เรียกว่าเพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับเหลี่ยมสันต่างๆซ้ายมือของรถนะครับก็คมชัดนะฮะสีผิวพรรณแบบเดียวกันครับกระจกเดิมๆทุกบานนะครับรายละเอียดให้เห็นชัดเจนแบบนี้นะครับตรงไหนอยากให้ผมเพิ่มเติมนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้ตรงไหนไม่เคลียร์นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรต่างๆการจัดไฟแนนซ์นะครับการซื้อสดได้หมดเลยแค่สนใจก็ติดต่อมาเข้านั่นเองนะครับ เบาะภายในของรุ่นมิดฮะจะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังเดินด้ายสีขาวแบบนี้ นะครับสวยงามครับเบาะหนังฮะพวงมาลัย multifunction เดี๋ยว option ฟังก์ชันผมพาไปดูฝั่งคนขับอีกทีแล้วกันนะครับอดใจรอแป๊บหนึ่งผมไล่โครงสร้างให้ดูทีละจุดก่อนเนาะเพราะว่าการซื้อรถสักคันหนึ่งนะครับพี่ควรดูละเอียดนะครับผมถ่ายให้ดูละเอียดรบกวนถ้าสนใจดูให้จบคลิปนะครับและถ้าสนใจอีก โทรมาหาผมได้โดยตรงเลยดูคลิปผมพี่โทรหาผมนะเบอร์โทรหน้าคลิปเนี่ยไม่ผ่านแอดมินไม่ผ่านโอเปอเรเตอร์ผมรับเองรับสายเองโดยตรงเลยนะครับหัวน็อตครับเสาบีเดิมๆไม่มีขยับนะครับนี่สองฝั่งเสาบีเดิมๆหมดเลยไล่ลงมาด้านล่างครับแผ่นเพจเดิมไม่ลอกไม่ถลอกครับ September นะครับปี 19 แท้ๆนะครับนี่น็อตเดิมๆไม่มีขยับ ขยับขึ้นมาด้านบนครับขออนุญาตนะขยับขึ้นมาด้านบนนะครับแกะตะเข็บเม็ดอาร์คให้ดูนะครับเดิมๆครับนี่ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้นะครับกลมๆคมๆทุกเม็ดไอเม็ด <coughs> ขอไปคุณผู้ชมครับ ไอเม็ดตรงนี้เขาเรียกเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบๆทุกเม็ดแบบนี้อันนี้คือเดิมๆครับมีวิธีดูอีกด้านหลังนะดูยังไงเดิมไม่เดิมด้านหลังเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับดูกับผมเนี่ยดูให้เหมือนให้เห็นกับตานะครับ 359,000 คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,100 บาทได้เลขไมล์ 94,000 โลไปใช้ได้รถใหม่ๆปี 2019 ไปใช้ผมมองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่จะจ่ายไปนะครับลูกค้าข้าราชการนะครับรัฐวิสาหกิจพนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมนะครับมีสลิปเงินเดือนเอาง่ายๆสลิปคาร์บอนอย่างเงี้ยมาเลยสบายหายห่วงนะครับด้านหลังดูยังไงเดิมไม่เดิมครับเปิดขึ้นมานะครับผมแจ้งให้ฟังทุกคลิปรอยคีบ robot จะต้องมีแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า spot robot นะครับก็จะเป็นรอยคีบที่ robot จากโรงงานนะครับคีบตัวถังรถไปจุ่มสีพอปล่อยปุ๊บจะทิ้งรอยนี้ไว้นะฮะก็จะมีชัดเจนแบบนี้นะครับเนี่ยตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไล่เรียงไปสวยๆด้านล่างเลย งดงามมากคุณผู้ชมสวยงามนะสำหรับคันนี้ดูผิวพรรณดินะครับผิวพรรณเนี่ยสีต่างๆนะครับลูบไปไม่เป็นเปลือกส้มเงาวับสวยงามนะครับอ่ะเม็ดอาร์คด้านล่างโอเคละเดี๋ยวผมดึงด้านบนให้ดูต่อนะเบาะด้านหลังแน่นๆนะครับหลังคาไม่มีรอยเจิมสวยงามมาก นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้คุณผู้ชมนะครับที่สนใจ Vios นะฮะได้เลือกใช้กันนะครับรถคุณภาพแบบนี้นะครับน่าซื้อมาก 359,000 เองฟรีดาวน์ผ่อน 6,100 นะผ่อนไม่แรงด้วยนะครับเนี่ยเม็ดอาร์คคมๆกลมๆทุกเม็ด ประมาณนี้นะครับประตูหน้าประตูหลังเคลียร์ให้เรียบร้อยแล้วทีนี้วนมาดูด้านหลังกันนะครับเดี๋ยวออปชั่นจะไปฝั่งคนขับแล้วก็สตาร์ทเครื่องให้ดูด้วยพร้อมกับท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงห้องเครื่องให้ดู ฟังเสียงเครื่องยนต์ดูสภาพห้องเครื่องครับมีคราบไหลเยิ้มน้ำมันอะไรไหลรั่วซึมไหมหัวนงหัวน็อตคานแก้มต่างๆมีอะไรมาบ้างไหมเดี๋ยวพาให้ดูเห็นชัดๆนะครับจะได้สบายใจเริ่มที่ด้านหลังครับด้านหลังฮะโลโก้โตต้าโลโก้ Vios ทุกอย่างครบถ้วนครับไฟท้ายเป็น LED นะครับมีคิ้วไฟท้ายก็เป็นโครเมียมธรรมดาทั่วไปนะครับสวยๆเลยผิวพรรณรอบคันนะครับเบรกตัวที่3มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่กระจกหลังเป็นกระจกหลังไล่ฝ้าแล้วก็เป็นเดิมแท้โตโยต้าเหมือนเดิม นะครับเดิมๆครับรถ ผมไขฝาท้ายให้ดู นะครับรายละเอียดของรถนะครับซื้อกับผมนะฮะ บริการฉุกเฉินผมมีให้นะครับบริการฉุกเฉินฟรีให้1ปีเลยนะครับใช้ได้ทั่วประเทศ24ชั่วโมงนะครับตรงนี้ก็แบบเอาความสบายใจไปให้นะครับภาษีพรบต่อให้ครบหมดไม่ต้องห่วงนะครับด้านหลังฮะนี่หัวน็อตเสาบีครับเดิมๆไม่มีรอยขยับนี่ครับน็อตเสาบี ขออภัยคุณผู้ชมน็อตฝาท้ายน็อตฝาท้ายเดิมๆไม่มีรอยขยับนะครับเดิมๆหมดเลยนะซีลเอาเล็บจิกเข้าไป นี่เอาเล็บจิกเข้าเห็นไหมครับรอยซีลเป็นรอยเล็บซีลนุ่มๆนะครับสบายๆรูขึ้นรูปเหล็กทั้งหลายนะครับกลมๆสปอตเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับหัวน็อตฝั่งนี้ฮะเดิมๆจริงๆเนี่ยดูแค่หัวน็อตฝาท้ายก็รู้แล้วคุณผู้ชมถ้ารถมีปัญหาด้านหลังมาส่วนมากหัวน็อตฝาท้ายขยับหมดแหละ 90% นะครับเพราะว่าถ้าตุ๊บมือขึ้นมาเนี่ยเข้าฝาท้ายแน่นอนนะฮะส่วนมากนะอันนี้ดูก็รู้แล้วเดิมๆนะครับนี่ เม็ดอาร์คตะเข็บเดิมคานด้านหลังไม่มีแกะไม่มีแงะ นะครับรอยตะเข็บทั้งหลายนะครับเม็ดอาร์คคมกลมทุกเม็ด นะครับสวยๆผิวพรรณสวยๆด้านหลังครับห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางเพียงพอนะครับเปิดขึ้นมาครับเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบหมดเลยนะครับดูยังไงเดิมไม่เดิมด้านหลัง นี่เปิดขึ้นมาครับเห็นไหมฮะไอแผ่นเหล็กตรงนี้เขาเรียกว่าแผ่น damp นะครับแผ่น damp จะต้องมีทุกคันนะครับ Toyota Vios ฝั่งขวานะฝั่งซ้ายจะไม่มีนะครับรอยซีลทางมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่แบบนี้ลากยาวไปจนถึงตัวในนะครับถ้าไอซีลทางมะพร้าวตัวนี้มันเป็นสีพื้นรถเมื่อไหร่แสดงว่ามันโดนพ่นสีทำสีมาไม่เดิมนะครับอย่างเงี้ยเดิมๆนะครับซื้อเอาที่เราสบายใจนะครับอย่างเงี้ยอยากได้รถเดิมๆไหมล่ะนะถามใจเราดูนะครับถ้าพี่อยากได้รถเดิมๆนะครับเนี่ย น่าสนใจคันนี้ราคาไม่แรงนะครับแล้วเลขไมล์ก็ไม่แรงนะเรียกว่าได้รถคุณภาพเกรด A ไปใช้นะครับรถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงนะครับคุณภาพเกรด A เลยซีลทำมะพร้าวเม็ดองเม็ดอาร์คลากยาวไปจนถึงข้างในสวยๆแบบนี้นะครับ ให้ดูชัดๆเห็นกันจะๆหัวน็อตเม็ดอาร์คสปอตทั้งหลายเนี่ยดูคุณผู้ชมแก้มท้ายเดิมๆเห็นไหมครับเม็ดอาร์คเดิมๆไล่เรียงมาเลย ดูกันให้สบายใจเราไม่ได้เห็นแค่รูปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสนใจนะครับรบกวนนะฮะโทรฮะมุมขวาล่างของคลิปนะครับมีเบอร์โทรผมนะฮะ085-536-6287 นะครับผมบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการครับเบอร์โทรผมนะครับเอามา add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาพูดคุยรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้นะครับยินดีให้บริการเหลี่ยมสันตัวรถฝั่งขวาครับสีบรอนซ์เงินนะครับนี่เหลี่ยมสันเดิมๆเงาวับสวยนะครับเหลี่ยมคมสันคมยาวไปจนถึงด้านหน้านะครับเรียบเสมอกันไม่มีคดไม่มีงออะไรนะครับ กระจกนะครับเดิม Toyota นะครับเดิม Toyota เคลียร์นะครับเปิดขึ้นมาครับด้านหลังเหมือนเดิมครับมุมประตูฮะแกะครับเม็ดอาร์ค นี่รอยคีบระบอดชัดเจนนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไล่เรียงสวยๆลงมาด้านล่างดูให้เห็นกันชัดเจนครับถ้าดูนะฮะถูกใจการรีวิวนะครับรบกวนนะครับกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับถ้าสนใจรีบโทรมาหาผมนะครับ 085-536-6287 ผมบิวเพชรยนต์ครับผู้จัดการฝ่ายขายครับยินดีให้บริการครับดูคลิปผมนะครับโทรหาผมซื้อกับผมนะครับตามนี้นะครับโปรโมชั่นดีๆมีให้แน่นอนนะครับเซ็นได้ทั่วจังหวัดนะครับมีบริการฝากเซ็นให้ถึงที่นะครับไม่ต้องเดินทางมานะครับเห็นแค่คลิปถ้าถูกใจจับจองก่อนได้เลยพร้อมกับผมส่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ด้วยได้ทั่วประเทศนะครับจะอยู่เหนือสุดจะอยู่ใต้สุดจัดให้โดยที่ไม่ต้องเดินทางมาให้เสียเวลาเดินทางมาทีเดียวคือวันรับรถได้มาดูของจริงนะครับก่อนที่จะรับมอบได้เลยไม่มีปัญหานะครับนี่เคลียร์ นะครับเคลียร์นะฮะและข้าราชการและวิสาหกิจพนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมนะครับเอาดอกเบี้ยไปก่อนเลยนะ 2.79 2.39 นะครับตามเครดิตนะครับเครดิตดีนะก็เอาไปเลยครับ 2.39% นะครับเครดิตปกติก็เอาไปก่อน 2.79% นะครับง่ายๆเลยนะครับไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับดอกเบี้ยถูกด้วยฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ 6,100 บาทนะครับตลอดอายุสัญญานะดอกเบี้ยของรถยนต์มือ2นะครับเป็นดอกเบี้ย flat rate นะครับจะเป็นดอกเบี้ยที่แบบว่าอยู่คงที่ตลอดอายุสัญญาเลยนะครับจะไปลดอีกทีนึงตอนปิดนะถ้าเกิดว่าปิดยอดเนี่ยบางทีเราจะลดได้ที่ 60% 70% แล้วก็ 100% เลยดอกเบี้ยน่าสนใจนะแบบนี้นะครับหัวน็อตเสาบีเดิมๆครับไม่มีขยับนะครับสติกเกอร์ลมยางชัดเจนไม่ลอกไม่ถลอกอะไรนี่ เดิมๆนะครับสวยงามครับเข้ามาที่พวงมาลัยกันบ้าง นะครับพวงมาลัยฮะ multifunction หุ้มหนังมาให้เรียบร้อยครับ multifunction ฝั่งซ้ายครับเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนคลื่นวิทยุมีแอร์แบ็กให้คู่หน้าฮะระบบรถครับ traction control ครับการลื่นการไหลการล้อหมุนฟรีมีให้ครับกระจกมองข้างเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้าฮะน็อตแก้มครับเดิมๆไม่มีรอยขยับ นะครับน็อตแก้มเดิมๆสีผิวพรรณเดิมๆแผงประตูฮะ แผงประตูเนี่ย เขาจะเป็นพลาสติกขึ้นรูป นะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยสี rose gold นะครับไอ้สีทองดอกกุหลาบตรงนี้เขาเรียกว่าสี rose gold นะครับกากประตูทั้งหลายสวยงามครับดีไซน์ของ Vios นะครับเข้ามาที่ออปชั่นฟังก์ชันภายในนะครับจอกลางทัชสกรีนจะเป็น 6.7 นิ้วมี Air Auto ให้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับกุญแจเป็นรีโมทนะครับ Immobilizer นะฮะก็เสียบเข้าไปครับแล้วบิด และก็ start ทีเดียวติดสบายๆผมเปิดประตูรถไปด้วยนะครับเสียงสตาร์ทเครื่องเนี่ยชึ่งเดียวรู้เรื่องเลยนะครับเลขไมล์ครับ 94,700 โลนะครับกับรถปี 19 ให้ดูราคาครับราคาบริษัทตั้งราคาไหนผมขายราคานั้นนะไม่มีบอกผ่านบอกเกินแม้แต่บาทเดียว 359,000 ครับเลขไมล์ 94,000 โลนะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,100 บาทนะครับตลอดอายุสัญญาสวยน่าใช้ไมล์น้อย นะครับให้คำนิยามนี้ไว้ได้เลยสวยน่าใช้ไมล์น้อยจอกลางทัชสกรีนครับใส่แผ่น DVD ได้ USB ได้ระบบ T-Link มีให้นะครับแล้วก็กล้องถอยครับนี่ ใส่เกียร์เข้าไปนะครับกล้องถอยชัดเจนมีเส้นกะระยะให้นะครับเวลาถอยเข้าถอยออกเนี่ยเราก็ปลอดภัยในเรื่องของการที่มันมีกล้องมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแอร์ออโต้ครับนี่เรียบร้อยปรับแยกอุณหภูมิในเรื่องของความเย็นในเรื่องของลมแรงได้ปกติเลยหรือว่ากดปุ่มออโต้ก็ได้เกียร์ออโต้ CVT แบบ7 speed นะครับเป็นเกียร์เขาเรียกว่าเกียร์ขั้นบันไดนะครับจับคู่มาพร้อมกับ เครื่องยนต์ที่เป็น Duo VVTi นะครับก็เรียกว่าอึดถึกทนไปเลยนะครับสำหรับ Toyota Vios ออปชั่นฟังก์ชันประมาณนี้นะครับไม่ได้มีอะไรมากมายแต่เพียงพอการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็คอนโซลครับไม่มีรอยจงรอยเจิมไม่มีรอยเจาะทะลุไม่มีรอยกาวอะไรเรียกว่าสวยงามน่าใช้ครับในเรื่องของรายละเอียดรถเดี๋ยวก่อนออกรถเนี่ยผมล้างขัดสีให้อีกรอบหนึ่งนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะฮะเปลี่ยนกรองแอร์กรองอากาศให้ตามการดูแลปกติทั่วไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อหน้าห้องเครื่องคุณผู้ชมครับสุดท้ายแล้วนะครับอดใจรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูหน้าห้องเครื่องว่าสวยงามขนาดไหนเสียงเครื่องยนต์เป็นยังไงน็อตเม็ดอาร์คเครื่องยนต์เป็นยังไงเชิญรับชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันครับคุณผู้ชมครับเครื่องยนต์ครับ Duo VVTi 4 สูบแถวเรียง DOHC ขนาด 1,500 cc 1.5 ลิตรครับเป็นเครื่องยนต์ที่เรียกว่าโคตรอึดโคตรถึกโคตรทนครับน้ำมันเบนซินล้วนๆนะครับ95 ได้ถึง E20 นะครับจริงๆเนี่ย เขาเคลมไว้ถึง E85 บางคนก็ไปจูน E20 ก็มีนะครับ E85 นี่ใช้ได้สบายๆเลยแต่ผมแนะนำใช้ E95 ขออภัยใช้โซฮอล์95นะครับเรียกว่าเป็นมาตรฐานเลยดีกว่านะครับไม่ได้แพงกว่ากันมากมายหรอกแต่มันถนอมเครื่องนะครับดูเครื่องยนต์ต่อฮะเครื่องยนต์ครับซีลเครื่องทั้งหลายครับไม่มีรอยแกะรอยแงะอะไรไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มของเหลวไหลรั่วซึมเสียงเครื่องยนต์ครับลองฟังดูนะคุณผู้ชม เสียงเครื่องยนต์เดินนิ่งๆเลยฮะสม่ำเสมอเสถียรไม่มีกระโชกโฮกฮากครับรถพวกนี้เป็นรถหน่วยงานครับดูแลเข้าศูนย์มาตลอดทุกหมื่นโลหรือว่าทุก6เดือนเพราะฉะนั้นสบายใจได้ฮะรถหน่วยงานนะครับนี่เบ้าโช้คฮะเป็นส่วนที่เปลี่ยนไม่ได้ตัวนี้นะ เขาเรียกว่าเบ้าโช้คนะครับการดูฮะดูเม็ดอาร์ครับอยู่ครบทุกเม็ดไหมมีเม็ดไหนแหว่งหายไปไหมนะครับนี่อยู่ครบทุกเม็ด ตะเข็บนะครับมีการโดนแกะมีแง้มมีอะไรไหมอย่างเงี้ยเดิมๆครับสติกเกอร์มกฮะเห็นชัดเจนน็อตคานครับเห็นไหมฮะน็อตคานไม่มีขยับน็อตแก้มไม่มีขยับนะครับฝาโปร่งตัวใน นะเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆนะครับที่สำคัญครับน็อตฝากระโปรงครับคุณผู้ชมไม่มีรอยขยับนะครับน็อตฝากระโปรงรถไม่มีรอยขยับครับรถไม่มีการแบบว่า ถอดฝากระโปรงไปทำทรงทำสีอะไรเลยถือว่าสวยมากนะครับนี่เดิมๆมาคานด้านหน้านะครับไม่คดไม่งอหัวน็อตเดิมๆไล่เรียงสวยๆผมถ่ายให้ดูชัดเจนครับถ้าไม่แน่จริงนะครับถ้าไม่เดิมจริงผมมองว่ามันคงไม่มีใครกล้าถ่ายให้พี่เห็นแบบเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นพี่สบายใจได้นะครับเนี่ยถ่ายให้ดูเรียกว่าโอ้โห งัดทุกซอกทุกมุมน็อตนี่ผมจะถ่ายครบทุกตัวอยู่แล้ว นะฮะก็ฝากคุณผู้ชมนะครับพี่ๆที่สนใจนะครับ Vios 1.5 รุ่น Mid ปี 19 คันนี้นะครับหรือว่าเป็นคันไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าสนใจนะฮะรีบติดต่อมาที่เบอร์ 0855366287 ครับสติกเกอร์ฮะเหรียญบาทอยู่ชัดเจนครับสติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศอยู่ชัดเจนครับซีลนะฮะนี่ซีลเล็บจิกเข้า เห็นไหมครับ นะประมาณนี้นะครับใครสนใจนะฮะรีบติดต่อมาครับ Vios 1.5 รุ่น Mid ปี 2019 ครับเลขไมล์ 94,000 โลกับราคาตั้งขายอยู่เพียง 359,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,100 บาท ตลอดอายุสัญญานะครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับต่างจังหวัดออกรถได้ผมมีบริการฝากเซ็นให้ถึงที่ได้ทั่วประเทศเลยนะครับเพียงแค่สนใจหยิบมือถือขึ้นมาครับกดเบอร์ 0855366287 ผมบิวเพชรยนต์ครับยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับยินดีให้บริการนะครับก็ตามนี้เลยนะดูคลิปผมโทรหาผมนะครับเดี๋ยวจัดให้แบบงามๆนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงผมขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าคันหน้าครับสวัสดีครับ